อ่ะครับ หลังนี้ อ๋อ
ไปลูกหลานไปใส่หมด
ครับผม อ๋อ
เอาไปรับจ้างไปหาหยังมามาลูกสาว
คุณยายสวัสดีครับ
ครับ
อยู่กี่คนเหรอ
ยายอยู่กันด้วยกันกี่คนนับ
อยู่กี่คน
แม่นับเห็นไหม
มีลูกสาวหนึ่งหลานสอง
เออ
ลูกเขยหนึ่งเป็นห้า
ห้าคน
ลูกเขยไม่ได้อยู่บ้านเรา
ลูกเขยไปย้อนไปทำแต่งาน
รับจ้าง
อืมตอนนี้มีอยู่สี่คน
สี่ห้าก็ลูกเขย
อืม
ลูกเขยไปทำงานตลอด
<laughs> ขอข้าวอีกถุงครับ
จ้า
ไก่ข้าวอีกถุง ข้าวสารอีกถุงเออ ข้าวสารอีกถุงดิ เออข้าวสารอีกถุง
จ้างทุกอย่างให้แกจ้างยายเก็บไปหมด
ข้าวสารอีกถุง โอ้ โยมก็อยู่บ้านคนเดียวเนี่ยนะเขาไปทำงานกันหมดแล้วใช่ไหม โยม
ลูกเขยไปทำงาน
โยมก็
หลานวันเสาร์มื้อนี้
เออ
สามีเสียครับอ
เหรอ
จ้า
ยู่กับลูกสาว
อ๋อ สามีเสีย
ไม่มีที่ดินทำกิน มีที่อยู่อาศัยอยู่ตรงนี้
แม่นถือก
มีแค่อยู่ตรงนี้เหรอ
ครับผม
อ๋อไม่มีที่ไร่ที่นาทำ
จ้า ไ
ไม่มี
อะไรอ๋อ
ม่มี
เหรอ อืม
ยากอาชีพรับจ้างเรื่อยๆไป
ก็ไปทำแต่นี่หน่อยๆไปเนาะได้
จ้า
ได้บ้างไม่ได้บ้างใช่ไหม
จ้า
อืม
มีลูกเขย ช่วยแรงไปรับจ้างมาช่วยดูแล
อืม เหรอ
ก็ยายก็รับจ้างทั่วไปในหมู่บ้าน
อืม ไม่มีที่มีเฉพาะที่อยู่
ครับผม
จ้า
อืม อัน นู้นไปไหนอ่ะ นุ้ยนุ้ยเอ้ย
รัตนา
<laughs> รัตนา
รัตนามานี่ด่วนเลย
<laughs> ให้หน่อย
ยายแข็งแรงยายก็จะมีรายได้หลักจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
อ
เอาพิการน้ำบอ
ืม
พิการไม่ได้
ได้แต่สูงอายุเดือนละ600หรือ 700คะ
บอ ที่การนั้นไปรับจ้างอยู่
ได้หลายกว่า800เด้อ
เอาไม่ยอมด้วย
พิการได้เดือนละ 800ไม่พิการได้วันละ300บอกไปรับจ้างได้เท่าไหร่
ยายได้เดือนเท่าไหร่ผู้สูงอายุ ได้600ใช่ไหม
6หรือ700
โอ้
โอ้เป็นลูกสาวอยู่600
600
อาจารย์ครับอาจารย์ครับพี่จะต้อง
ฮะ
หาแรก
เหรอ ไม่เป็นไร
อันนั้นป้า
จ้า
นั่นเห็นต้นโหดอันนั้นถ่ายอยู่นั่นว่าสิมา
เอาไว้ให้หนูได้มาเอาต้องหด
คุณยาย ทีมงานกลุ่มนักบุญนำโดยพระอาจารย์สมบัติสมัยโตนะครับมอบไว้ครับเวลาอยากได้อะไรซื้อนะครับป้านะ
ครับ
โอ้โหคุณยาย ดอกไม้หล่น
โอ้ยของหักของยาย
ของหักยายนี่
ของหักของหวง
ดอกอะไรเนี่ยพญาหงเหิน
สเลเต
สเลเต
ภาษาไทยก็เรียก
หอมเอ้ยหอมดอกสเลเต
อ๋อเหรอ
ฮะ
โอ้ไม่รู้เลยคือปากอยาก
อ๋อ
บอก
ดอกสเลเต
จะได้ประหยัดนะโยมเนาะเอาของมาให้จะได้ประหยัดอีกนะครับ
จ้า
ตอบบุญให้เนาะ
จ้า
จะได้
อะไรจะได้ทำบุญเขาพรรษาน้ำแน่
ตอบบุญให้ ดีแล้วโยมทำนะครับมีความสุขนะ
เขาพรรษาพ่อได้ออกบุญออกทานเพิ่นแน่
โอ้ดีแล้วครับทำไปเถอะนะโอเคนะครับมีความสุขนะครับ
จ้า
ไปแล้วครับโยมจำเริญพรนะครับครับผมครับผม
ไปด้านหลัง
คุณยายขออนุญาตกลับแล้วนะครับโชคดีมีความสุขนะครับคุณยายสวัสดีครับ
เอาตามมาเลยโยมเอาของตามมาเลยครับ
ของตามมาเลยจ้า
อ๋อ นั่งนั่นเลยโยมนั่งนั่นแหละครับนั่งนั่นแหละครับ
นั่งนั่นแหละนั่ง
นี่นั่งนี่แหละครับ
นั่งอยู่ในเตียง
อ๋อนี่อยู่กี่คนแล้วเนี่ยอยู่สี่คนเหรอ อ๋อ
ไม่มีกี่คนในบ้านหลังนี้อาศัยอยู่กันกี่คน
7 คน
7 คน
อายุ7 คน
อ๋อ อ้าว7 คน
มีตัวลูกน้อยๆตัวน้อยๆเป็นห่วง
เอาไข่สอง ไข่สองข้าวสารสอง
ไข่เป็นขอเพิ่มเป็นสองข้าวสารสอง
ไข่สองข้าวสารสอง เพราะอยู่7 คน7 คน
นั่งกับแม่นี่แหละ
อยู่7 คน
มานั่งกับแม่เร็ว นั่งกับแม่เลย
7 คนนี่วาง
เก่งเลยนั่งเลยลูกนั่งนั่ง
เดี๋ยวรอไข่รอข้าวอีกอย่างละสอง
ไข่กับข้าวอย่างละหนึ่ง
ใช่
ยัง
อันนี้
ลูกคนไหนอ่ะหมอที่ว่า พาหมอออกมา ให้คนไหนบ่อยู่อ่ะหมอดำๆนั่นน่ะ
เมฆเมฆ
บ้านนี้หลังนี้อยู่7 คนมีแต่เด็กๆ
มีขนม
3เด็กเด็ก4บอก
คนละถุง
คนละถุงเลย
เอาหนูน้อยหนูน้อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
7 คน เดี๋ยวรอข้าวอีกไข่อีกนะ รอย เสื้อผ้าเด็กมีไหมโยม เอามาอีก2 ถุงก็ได้โยมเสื้อผ้าเด็กน่ะ มาเถอะ ตุ๊กตาไงโยม เมื่อกี้บอกว่าเป็นตุ๊กตาไม่เหรอหิ้วถุงมาเลย
ตุ๊กตาถุงสวยๆอ่ะ
ใช่ตุ๊กตา
นี่ก็มีไม่มีที่ทำกินเหมือนกันครับ
เหรอ
ครับผม
อ๋อไม่มีที่ทำกินเหมือนกัน
มี ที่อยู่อาศัยนี่ก็เป็นของแม่ยังไม่โอนให้แต่ให้ด้วยวาจาอยู่แต่ยังไม่โอนครับแต่
ให้ด้วยจ้ะ
อ๋อ
ยังไม่โอนเป็นกรรมสิทธิ์
โอ้นอน
เป็นที่แปลงเดียว
เหรอ
ก็เลยยังไม่โอน
แล้วเข้าโรงเรียนยังเนี่ย เข้าแล้วใช่ไหม อืม
ก็จะมีของอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะที่ได้เดือนละ600ที่รัฐบาลช่วยค่ะกี่คนคะที่ได้ ได้2 คนได้ครบทุกคนเนาะ
อ๋อนี่
ใครยัง
ลูก3 คนเลยเหรอ อ๋อเหรอมีลูกกี่คนเนี่ยโยมเนี่ย4 คน
แม่เดียวนี่ซีเนาะ
สี่
ดกเนาะ
จบ
ขยัน
<laughs> ขยันจริงๆเลย รอข้าวก่อน
รอนี่ครับรอตุ๊กตาจ้ะ
เออ
ใครอยากได้ตุ๊กตาบ้าง
ข้าวข้าว2 ถุงนะไข่2 แผงเนาะ โอเค เออเราเสื้อผ้าเด็กไม่ใช่เหรอเสื้อผ้าเด็กอีกเออเสื้อผ้าเด็กอีกอะไรอีก
ครับเสื้อผ้าของตุ๊กตาจ้ะ
โอ้ลูกเยอะด้วยอ่ะต่อบุญให้เลยดีกว่า
ไปกิน ไปไหนไปเองมานี่คนอย่าเพิ่งไปตุ๊กตากำลังจะมาลูก
ไก่
ได้ขนมแล้ว
มารับตังค์ก่อนนะ มารับตังค์ก่อนนี่นี่นี่เห็นไหมนี่
อันนี้ทีมงานกลุ่มนักบุญนำโดยพระอาจารย์สมบัติสมโตนะครับให้ต่อบุญให้นะครับ
ตุ๊กตามายังตุ๊กตายังใช่ไหม เดินเที่ยวเหรอ
แม่รัตนา
<laughs> โยมนิด
รัตนา
เดินไปไหนเนี่ย
อุ้ยขวาใหญ่เลยขวาใหญ่เลย
ไปมาเลย
ขวาใหญ่เลย
รัตนา
รัตนาสับสับสับ
แล้ว
มาเลยมา
นั่นตุ๊กตาแล้ว
วันนี้เร็วตุ๊กตามาแล้วลูก
เอาแจกแจกแจก ไปครับ